ทักทายสบายดีพี่น้อง สบายดีตอนเช้าๆ เด้อพี่น้อง มื้อนี้ข้อยก็สิไปเลาะตลาดธาตุพนม ตลาดไทยลาว ย่างมาขึ้นรถอยู่ บขส. รถเพิ่นกำลังสิออก มื้อนี้ลางานครึ่งวันนะพี่น้อง สิไปย่างตลาดนัดไทยลาว รถกำลังสิออกแล้วพี่น้อง เดี๋ยวไปเจอกันอยู่ตลาดนัดไทยลาวเนาะ นี่รถคันแรก เพิ่นสิออก 6 โมงเช้า จะออก 6 โมงตอนเช้า นครพนมมุกดาหาร มาฮอดตลาดแล้วได้ทุกคนเลย เดี๋ยวจะพาไปเดินดู ลงมาแต่นั่งรถ บขส. มาเนาะ แล้วก็มาลงหน้าไปรษณีย์ธาตุพนม แล้วก็ย่างมาไกลเติบอยู่เลยทุกคน มาฮอดตลาดแล้ว เดี๋ยวไปเดินตลาดกัน กะปูบ่นี่ป้า
โลละ 20 บาท
กะปูนา มาขี้หอยใหญ่เนาะ
เพิ่งบางเลย
ขายโลเท่าใดจ๊ะ
โอ้ย ถ้าอยู่นี่กรอบๆ เนี่ย โอ้ย ครับ โอ้ย ปีๆ มันก็มีแล้วนะ
หน่อไม้ หน่อไม้ หน่อไม้หลายขนาดพี่น้อง ปลาหลายแท้ทุกคน เบิ่งแหน่เด้อแม่ค้า เห็ดเผิ้งบ่
แม่น จานละ 100
อ๋อ เห็ดเผิ้งทามเนาะ
แม่น
ดอกน้อย
พอดีแกง
<laughs> จานเท่าใดจ๊ะ
จานละ 100 จ้ะ
เออ จ้า เจอแล้วเห็ดเผาะ
เห็ดเผาะโล 350
หนังบ่หรือฝ้าย
หนังแล้ว
เห็ดคักเนาะ ขอจับหน่อยเด้อ
โล 350
เลือกเอาได้อยู่บ่
เลือกแนวใดเนาะ มัน
มันก็เสมอกันนี่แม่
จิรอทุกคน โอ้ เห็ดเผาะ
อันนี้มันเป็นหยัง แนวใดนี่
เห็ดเผาะทุกคน เห็ดเผาะถุงเท่าใดแม่ค้า โอ้ โลหนึ่งได้นี่เนาะ 350 มีเห็ดระโงกนำ
เพิ่นเอาสอง ยายเอาสอง
อ๋อ มีเห็ดละโงก เห็ดเผาะทุกคน เห็ดปวกก็มี
แม่ปวกนะ เบิ่งมันนะแม่ คือเห็ดที่ ถ้าเบิ่งสายๆ บางเทื่อเขามา
เห็ดปวก
50 โลหนึ่ง อ่อนๆ นะคะ อันนี้ก็ 50 บาท มาบ่
โอ้ ปลากดงามขนาดทุกคน
100 เดียว
เห็ดละโงก เห็ดละโงก
เห็ดถุงละสองกอง สองกอง แล้วไปขายโลโก้ แล้วไปขาย
เห็ดละโงกถุงเท่าใดไหมคะ โอ้ ถุงละ 200 ถุง อันนี้ก็ 200 บ่
อันนี้ 250
โอ้ จ้า อันขาวนั่นเด้ จ้า เห็ดละโงกกำลังออก
สองคนนะสถาน
ปลาหลายขนาดเลย
ไปสิหิ้วไปซอยข่อย
ก็เบิ่งเอา เบิ่งเอาโลด
ปลานี่นะมันตายไว ปลาหลายพี่น้อง เจอเห็ดละโงกแล้ว แมงจุจี้ เห็ดละโงกเจ้างามเนาะ มาเบิ่งเห็ดเผาะ เห็ดเผาะหลายขนาดเลย โลละ 280 แบบเพิ่นกำลังเทออกมา
3,050 นะจ๊ะ ซอยนะจ้า
เดี๋ยวย่างเลาะเบิ่งก่อนเด้อ โซนนี้เป็นจุจี้เนาะ หลายขนาด <laughs> จ้า จ้า เดี๋ยวย่างเลาะเบิ่งก่อน
ลูกหาย
มาขี้หอยหลายขนาดทุกคน
เสื้อสีเหลือง
เลือกเห็ดเผาะ
180 โอ้ 280
280
นี่ก็ 280 เหรอ
ช่วงนี้เห็ดเผาะกำลังออกเนาะ
ใช่ค่ะ มันในนั่นไง เราเลือกไม่ถูกไงเขาก็บอกว่าอ่อนแค่
ค่ะ
70 เปอร์เซ็นต์
หาของหลายขนาดทุกคน มื้อนี้คนก็หลายคัก กะปู
เบิดแหละ
ว่ามีหนาใช่ไหม
เอา
หอย ยอดคอนแคนทุกคน ของหลายขนาดนี้ ขายอยู่ตรงริมโขงทุกคน โอ้ เห็ดละโงก
เอาละแม่เอ้ย 150 ก็ขาย เอาละแม่ เอาโลนะ
เห็ดละโงกหลายขนาดนี้
แมงแคงจ้า แมงแคง
ถามเด้อ เจ้าเฮ็ดแนวใดเอาแม่ค้านี่
อันนี้จ้า 60 บาทจ้า ถูกๆ เลย
ขายเป็นโลวะ
แม่น
จับแหน่เด้อ สุกแล้วบ่นี่
สุกแล้วจ้า หัวมา
ป้าเฮ็ดแนวใดเอา คือมันได้หลายแท้
ก้านเอา
ก้านเอา
ป้าที่โทษเป็น
ย่างครึ่งกิโลก็ 100 แล้ว
กำลังเป็นไข่เนาะ เห็ดละโงก
ครึ่งโลมาเลย แต่ก่อนก็เคยซื้อคนละพันแถวบ่ดี
บ่ป่นไหน
โอ้ เห็ดละโงกขาว ถุงเท่าใดแม่ค้า
150 จ้า
150 คืออยู่เด้อค่ะ ย่างเลาะก่อน เดี๋ยวสิมาซื้อเมือแกง ฮะ ปลา
50 บาท
เพิ่นเหมาเอาปลา คนหลายได้มื้อนี้ มาย่างเลาะซื้อเห็ดละโงกพี่น้องอยู่ตลาดนัดไทยลาวธาตุพนม
เดี๋ยว
ป้า เห็ดเผิ้งหลายขนาดพี่น้อง
บ่งามบ่ขี้ลายเด้อจ้าเด้อ
เห็ดเผิ้งขายแนวใดแม่ค้า
โล 200 ค่ะ
โล 200 บ่
จ้า งาม สวยมาก
งามเนาะ
60 บาท
เห็ดเผิ้งหลายขนาด เห็ดเผิ้งทาม
280 จ้า
ปลามาเป็นกระสอบเลย <laughs> เห็ดเผาะ เห็ดเผาะ หุ่มเห็ดเผาะ จ้า ป้า โซนนี้สิมีอันหมากนาวเด้อพี่น้อง หมากนาว หมากเผ็ด กระเทียม พลอย ผู้กล้วยหลายขนาดเลย
โลจักบาทเนี่ย
เลยจะเป็นของไทย เฮามาจากสกล มาจากบุญเด้อ จากภูผายน
หมากเห็ดเผาะ เออ แมงแคง เห็ดปวก
แซ่บมาทางนี้นะคะ
<laughs>